เอาคนนี้ก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใส Family นะครับผม วันนี้คุณหมอคนเก่งจะลากลับบ้านแล้วครับผม จะกลับไปเรียนต่อที่กรุงเทพแล้วครับ จะไม่ได้เจอคุณหมอแล้วครับ เอาเนี่ยเอาก็มาลาน้องรุ่งฟ้ากับแม่ฟ้าใสแม่แสนรักครั้งสุดท้ายครับผมถอดแมส
เกรงมากมา
ถอด ถอดแมสออกก่อนก็ได้ครับ
เก่งเหรอ เกรงมากมาดูเกรงมากน้องน่ารักนะไม่ต้องเกรง
คนหนึ่งเยตัวขนาดนี้วันหนึ่งกินกี่โล
โอ้ก็เยอะอยู่นะเห็นกินตลอดเลยโอ้โห เดียนี่อะไรเนี่ย ช้างมีดินทั้งตัวเลย เอาไว้ถ่ายรูปไหม อืม
อ่ะ
จะหันไปไหน หันมาทางนี้ แข็งว่ะ
<laughs>
ไปไหนอะลูก
น้ำตาแกก็ซึมอย่างนี้ก็ซึมเหงื่อเหรอ
ครับ
ไม่
ไม่ครับ
ปกติ
ปกติครับผม
โอ้ นะคะ
อาจจะเดินหาของกินไปเรื่อยครับ
อืม
อืม
ดีดีนะในนี้ก็มีหญ้ามีอะไรให้กินแต่ยังไม่พอหรอกนะ
มีมีเยอะครับ
ตรงนู้นเรียบไปแล้ว
กินกล้วยกินอะไรด้วยไม่ใช่เหรอ
ครับผม
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายกับฟ้าใส อืมค่ะ
มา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 
ไกลๆ
มาฟ้ามา มาฟ้ามา
เอาไกลๆก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ก็ไม่ดุครับ มาเบนมา
นี่ตัวเล็กนี่ลูกใคร
ลูก
ตัวนี้ครับ
ลูกฟ้าใสเหรอ
ลูกฟ้าใส
ครับผม
อ่ะมามามา
อ่ามาเร็วเข้าไป
เอานี่เอา
อ่าป่า
เอานี่เอา
เออ
มาเข้า
ไม่ทำ
<laughs> รู้
ไปดู
อะไรไม่ทำอะไรวัน
มาทางนี้มา
รู้
นี้ไม่ทำอะไร
ทางนี้ฟ้าใส
รู้สึกว่า
เขาจำหน้าหนูได้
จะจำ <laughs> อ่า
ทางนี้ทางนี้ อ่าเยี่ยวแล้ว
เพราะว่ากลัวกลัวคุณหมอมากครับ
ถ่ายยัง <laughs> มันเห็นหน้าหนูขัดหู
มาเบนมา
เนี่ย
เออ
เออ
เพราะว่ามันจำหน้าได้ว่าใครทำบ้างอะวะถ่ายไหมอ่ะเข้ามาเข้าไปอีกเลยค่ะ
อืม
เข้ามาเลยครับ
ตรงนี้ออกมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้ามาเลยเออ
อ่า
ไม่ต้องกลัว
ฮะฮะฮะ ฮะ
Thank you
มือถือของม้าอยู่ไหน ถือเนี่ยดูน้องถ่ายคนเดียวเลยค่ะ
ขนขนตายาวกว่าเนี่ย
เอาไป ค่ะ มาแล้ว อืม
จะกลับวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะบ๊ายบายช่อง channel ด้วยนะ
<laughs> แล้วพี่มดกลับพรุ่งนี้เลยครับ
กลับประมาณนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเก็บของกันอยู่ใช่
อ่าเห็นบอกว่าจะขนของวันวันอาทิตย์
อ๋อไม่แน่ใจ แต่เสาร์อาทิตย์นี้แหละค่ะ
พี่บุญ ครับ พี่บุญก็กลับด้วย
กลับด้วยไปกันหมดเลย มีแต่อังกอร์ที่อยู่
แล้วว่าจะไปเรียนอยู่กำแพงเพชรไม่ใช่เหรอครับ
ใครนะอ๋อ
ที่อังกอร์
ไปแค่แป๊บเดียวแล้วกลับมาค่ะ
อ๋อ
ใช่ เหมือนแบบไปฟาร์มของเขาเพื่อไปเรียนรู้แล้วก็กลับมา
อ๋อนึกนึกว่าไปอยู่ทำงานอยู่ฝึกงานอยู่ที่นั่น
อ๋อสองอาทิตย์เองค่ะ
สองอาทิตย์
ใช่
ครับ
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ
สำหรับการที่ช่วยเหลือช่างครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณหมอก็ไปแล้วนะครับผม ก็ คุณหมอก็จะไม่ได้อยู่รักษา หูของแม่ฟ้าใสแล้วนะครับผม ก็ทีนี้ก็จะเป็น คุณหมอประจำโรงพยาบาลแล้วครับทีนี้ คือคุณหมอนันครับ แล้วก็น่าจะมี นักศึกษาแพทย์ชุดใหม่มา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาช่วยรักษาแม่ฟ้าใสหรือเปล่า วันนี้ก็พาออกมากินหญ้าข้างนอก เพราะว่าวันนี้มีคนช่วยงานก็จะไม่ยุ่งครับ วันนี้แม่ควานกลับมาแล้ว ได้มาช่วยงาน ก็มีเวลาได้ เอาช้างออกมาเลี้ยงครับผม ได้มากินหญ้าสดๆเขียวๆ ตอนที่อยู่คนเดียวยุ่งมากเลยครับ ไม่มีเวลา กระดิกตัวอะไรทำอะไรเลยครับ ครับก็ขอฝาก ช่องพังฟ้าใส Family ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม ฝากส่งกำลังใจมาช่วยมาเชียร์มา เป็นแรงใจให้กับแม่ฟ้าใสด้วยนะครับผม ก็ ขอพักแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามกับการ Subscribe การแชร์ให้กับช่องของเรานะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ